One Punch Man The Strongest เซิร์ฟเวอร์จีนครบรอบ 3 ปี จัดกิจกรรมแจกหนักแจกเต็มรับตัวละคร PIG God ระดับ SSR และก็ PIG God ระดับ SSR บวกไปเลยแบบฟรีๆทั้งเซิร์ฟ ส่วนเซิร์ฟเวอร์ SEA หรือเซิร์ฟเวอร์ไทยบ้านเราก็แจกหนักจัดเต็มเหมือนกันตอนครบรอบ 2 ปี เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะเข้าไปรับรู้รับฟังข้อมูลต่างๆทั้งหมดเกี่ยวกับกิจกรรมการครบรอบ 3 ปีในตัวเกมเซิร์ฟเวอร์จีนและก็การครบรอบ 2 ปีในตัวเกมเซิร์ฟเวอร์ SEA อย่าลืมที่จะช่วยกด LIKE คลิปวิดีโอนี้ กด SHARE คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest เซิร์ฟเวอร์จีนอย่างที่ทราบกันดีเลยนะครับ ว่าตอนนี้ตัวเกมเซิร์ฟเวอร์จีนเขาได้ครบรอบ 3 ปีเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งกิจกรรมที่เขากำลังจะทยอยเข้ามาบอกเลยว่ามีแต่ของแจกฟรีเยอะแยะมากมายมากๆ ไม่ว่าจะเป็น PIG God ระดับ SSR ก็แจกฟรีให้กับผู้เล่นทั้งเซิร์ฟของรางวัลแบบพิเศษก็มีตั๋วการ์ดคืนค่าตั๋วดำรูปหมัดและตั๋วดำดาวกระจายและที่ไฮไลท์ไปกว่านั้นเลยเจ้าตัวละคร PIG God ระดับ SSR บวกหรือว่าตัวละครใหม่ล่าสุดภายในตัวเกมเซิร์ฟเวอร์จีนก็จัดกิจกรรมแจกฟรีให้กับเราทั้งเซิร์ฟจีนเหมือนกันนะคุณผู้ชม ต้องบอกเลยว่าการแจกครั้งนี้เป็นอะไรที่ง่ายมากๆ ไม่จำเป็นต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวเลยเพราะภารกิจแต่ละอย่างที่เขาให้เราได้ทำคือเป็นอะไรที่โคตรของโคตรง่ายจริงๆ ส่วนเซิร์ฟเวอร์ SEA หรือเซิร์ฟเวอร์ไทยบ้านเราก็ไม่น้อยหน้าเพราะว่าการครบรอบ 2 ปีในครั้งนี้เขาดันแจกตัวละครไมโกะพลาสมาระดับ R ให้กับเราฟรีๆ1ตัว บอกเลยว่าเป็นอะไรที่โคตรดีแบบดีสุดๆดีจนแทบอยากจะปั้นตัวละครตัวนี้กลายไปเป็น 5 ดาวม่วงกันเลยทีเดียวเชียว แต่ไฮไลท์เซิร์ฟเวอร์ SEA ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น เพราะว่าเขายังมีกิจกรรมวงล้อคิงระดับ SSR และก็คิงระดับ SSR บวกมาให้เราได้เสียเงินกันอีกด้วย ซึ่งตอนแรกผมคิดว่าไอ้ตั๋วตรงนี้มันจะซื้อได้ฟรีทุกๆวันจำนวน 7 ใบ แต่ก็ผิดคาดไปอย่างเยอะเพราะว่าไอ้ตั๋วตัวนี้สามารถใช้เพชรซื้อได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนั่นก็คือ 7 ใบแรก ส่วนนอกนั้นต้องเติมอย่างเดียวเท่านั้นแบบ 100% ไม่ว่าจะเป็นแพ็คในราคา 69 บาท แพ็คราคา 629 บาท หรือว่าแพ็คอื่นๆที่กำลังจะตามมา แต่ผมเองก็ยังไม่ขอการันตีนะว่าไอ้ตัวตั๋วตัวนี้มันจะหาไม่ได้เลยแบบฟรีๆ เพราะว่าตู้กิจกรรมของเขาระยะเวลามันอยู่ตั้ง 1 เดือน เพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูกันอีกทีเรื่อยๆ ว่ามันจะมีตั๋วตัวนี้มาแจกให้กับเราแบบฟรีๆอีกหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้แจกมาเลยทั้งเดือนบอกเลยว่าให้ไปลุมด่าทีมงานกันไว้เยอะๆน่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุด เพราะว่าการเอาตัวละครมาลงในวงล้อแบบนี้ คนที่ดองตั๋วดำมาจะไม่มีสิทธิ์ได้รับตัวละครตัวนี้เลย และอย่างที่ผมบอกไปว่าไอ้เจ้าตัวคิงระดับ SSR บวกมันเป็นตัวละครที่สำคัญมากๆต่อการ PVP ใครที่เป็นสายฟรีหรือสายเติมน้อยแล้วไต่อันดับอยู่สูงๆอย่างเช่น top 20 top 30 top 10 top 5 top 1 หากไม่มีตัวละครตัวนี้ขึ้นมาแล้วไปเจอคนที่มีตัวละครตัวนี้ บอกเลยว่าแพ้ยับยับ100%ครับคุณผู้ชม เอาเป็นว่าใครที่กำลังเบื่อเซิร์ฟเวอร์ SEA หรือเซิร์ฟเวอร์ไทยแนะนำให้ลองเข้าไปเล่นในเซิร์ฟเวอร์จีนหรือเซิร์ฟญี่ปุ่นน่าจะเป็นอะไรที่เยียวยาจิตใจเพื่อนๆทุกท่านได้ดีอยู่พอสมควรนะจบเวรจบกรรมเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์ SEA หรือเซิร์ฟเวอร์ไทยบ้านเรากันไปเดี๋ยวเรามาดูเซิร์ฟเวอร์จีนกันดีกว่าว่าณตอนนี้เขามีการแจกอะไรกันบ้าง เริ่มแรกอย่างที่ผมเคยทำคลิป
Okay.
Review ไปเลยนั่นก็คือการแจกตัวละคร PIG God ระดับ SSR ซึ่ง quest แต่ละ quest บอกเลยว่าทำโคตรง่ายอย่างเช่นอันแรก login ครบ 10 วันได้รับรูปนี้ไปเลย 1 รูป และการรับ 1 รูปตรงนี้เราเองยังมีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลเหล่านี้ได้อีกด้วย 1 ครั้ง รูปที่ 2 เราต้องมีตัวละครระดับ SSR จำนวน 5 ตัว รูปที่ 3 เราต้องทำแต้มจากกิจกรรมการกดปุ่มเพลง นั่นก็คือกิจกรรม G n o t ตรงนี้ฮะ DJ เพลงให้ครบ 18,888 คะแนน และการกดตู้เพลงตรงนี้มันยังมีของรางวัลให้เราได้รับตั๋วเหลือง 3 ใบ ตั๋วเหลือง 5 ใบ ตั๋วแดง 2 ใบ ตั๋วแดง 3 ใบ การ์ดอัพดาวอีก 2 ใบ และถ้าเพื่อนๆไต่อันดับตรงนี้ให้อยู่อันดับ 1-5 รับของรางวัลสมน้ำหน้าคุณเอ้ยไม่ใช่ดิสมนาคุณไปเลยพื้นหลัง 3 ปีกรอบรูป 3 ปีไอติมถ้วยใหญ่ 20221 อัน ตั๋วม่วงพิเศษตรงนี้อีก 2 ใบแล้วก็เงินอีก 10,000 เหรียญส่วนอันดับรองลงมาก็จะมีตามนี้เลยนะครับคุณผู้ชมเอาเป็นว่าใครที่กดเพลงเก่งๆแนะนำให้มากดตรงนี้ทำแต้มเยอะๆจะเป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับของรางวัลที่เขาจะแจกให้กับเรา
Okay.
ต่อมาแผ่นรูปที่ 4 รับของรางวัลจากกิจกรรม PIG God ระดับ SSR บวกให้ครบ 12 ชิ้น รูปภาพที่ 5 กิจกรรมใหม่เขาจะเปิดวันที่ 17 อันนี้ก็ต้องรอกันต่อไป รูปภาพที่ 6 ซื้อคิดแคทหรือพลังงานทั้งหมด 200 แต้ม รูปภาพที่ 7 อันนี้ยังไม่เปิด แล้วก็รูปภาพสุดท้ายก็ต้องรอวันที่ 24 บอกเลยว่ายังไงก็ได้รับแน่นอน PIG God ระดับ SSR จำนวน 1 ตัว เผลอๆได้เศษมาอัพดาวมันด้วยนะจำนวน 4 ดาว ของรางวัลต่อมารับไปเลยตัวละครใหม่ล่าสุดในเซิร์ฟเวอร์จีน PIG God ระดับ SSR บวกภารกิจแต่ละอันทำโคตรง่าย อย่างเช่นอันแรกที่ผมได้รับไปนั่นก็คือการ login ตัวเกม 1 วัน อันที่ 2 คือซื้อพลังงานหรือคิดแคทให้ครบ 35 อันนั่นก็คือตัวนี้นั่นเอง ซึ่งปกติแล้วเราก็น่าจะใช้เพชรซื้อต่อวันอยู่แล้วนะครับ ต่อมาเล่น PVP ให้ครบ 45 ครั้งบอกเลยว่าอันนี้ก็เป็นอะไรที่ง่ายมากๆ เพราะยังไงทุกๆวันที่เราเข้าเกมเราก็ต้องมากดเล่น PVP ฟรีอยู่แล้วจำนวน 5 ครั้ง เอาเป็นว่าก็เล่นให้ครบ 45 ครั้งก็ได้รับรางวัลไปเลยนั่นก็จะมีตั๋วม่วงตรงนี้ด้วยนะครับ1ใบคือเป็นของรางวัลสมนาคุณที่ดีมากๆ ภารกิจต่อมาซื้อเหรียญเงินจำนวน 40 ครั้ง ซึ่งต่อวันเราจะได้รับฟรีอยู่แล้ว 1 อันก็กดซื้อไปเพิ่มอีก 1 อันก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆจะกดซื้อ และอันสุดท้ายอาจจะดูยากสักนิดนึงสำหรับบางคนนั่นก็คือการ reset ด่านนักกล้าจำนวน 20 ครั้ง สาเหตุที่ผมบอกว่ายากเนี่ยเพราะโดยปกติเวลาเราเล่นเราจะไม่ค่อยกด reset ด่านนักกล้าสักเท่าไหร่หรือไม่ก็พวกด่านบอสส่วนใหญ่แล้วก็แค่กดเคลียร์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 ต่อวันให้มันจบๆแต่ถ้าใครอยากจะได้ PIG God ระดับ SSR บวกก็ต้องใช้เพชรกันสักนิดนึงซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นอะไรที่ฟรีมากๆเพราะเพชรตัวนี้มันหาได้อยู่แล้วภายในเกม ส่วนภารกิจในหน้าที่ 2 หน้าที่ 3 ก็จะเหมือนกับหน้าที่ 1 เพียงแค่ว่ามันจะเพิ่มจำนวนครั้งอย่างเช่นการ login จาก 1 ก็เป็น 6 ซื้อพลังงานจาก 35 เป็น 70 PVP จาก 45 เป็น 90 ซื้อเหรียญ 40 เป็น 80 reset ด่านนักกล้าจาก 20 เป็น 40 ส่วนหน้าสุดท้ายก็ login 10 วัน ซื้อพลังงาน 105 ซื้อเหรียญ 103 อะไรก็ว่ากันไปนะ ซึ่งโดยรวมภารกิจเหล่านี้มันจะนับให้กับเราตั้งแต่ต้นๆ
Okay.
อย่างเช่นเราทำภารกิจหน้าแรกผ่านที่ 35 มันก็ยังคงนับที่ 35 เหมือนเดิมนะตรงนี้ ต่อมาจะเป็นการใช้เหรียญในการแลกของรางวัลต่างๆ
Wow.
ภายในร้านค้า ซึ่งถ้าหากเราอยากจะปลดล็อกหน้าร้านค้าหน้าแรก เราต้องเก็บตั๋วตรงนี้หรือว่าตรงนี้นะครับผมให้ครบจำนวน 1 ใบ และก็จะปลดล็อกหน้าแรกออกมาให้เราได้ทำการใช้เหรียญตรงนี้ในการแลกซึ่งเหรียญอันนี้เราเองก็ได้รับจากภารกิจตรงนี้นั่นแหละ ก็จะมีของรางวัลตั้งแต่เศษ PIG God ระดับ SSR จำนวน 10 เศษ เศษชิปต่างๆจำนวน 3 อัน แล้วก็เศษทักษะ 20 หน้าต่อมาปลดล็อกคูปอง 8 ใบแลกหินปลุกตื่น SSR บวกของฮีโร่ไปเลย 1 เม็ดแล้วก็มีเศษดาวม่วงของ PIG God SSR บวกจำนวน 15 เศษ หน้าสุดท้ายปลดล็อกไปเลย 15 คูปองได้รับลูกแก้ว หรือว่าเราเนี่ยสามารถแลกลูกแก้ว PIG God ระดับ SSR บวกได้จำนวน 1 ลูกพร้อมยังสามารถแลกเศษหินปลุกตื่นได้อีก 1 อัน และยังมีตั๋วดำให้กับเราได้แลกอีกจำนวน 5 ใบ เท่านั้นยังไม่หมดถ้าหากใครมีเพชรเหลือๆสามารถมาซื้อเศษหินตัวนี้ได้อีก 1 เศษ โดยใช้เพชรอยู่ที่ 2,250 เม็ดโดยรวมภารกิจทั้งหมดในหน้านี้จะคล้ายๆกับเจ้าตัวบาคุซัน SSR บวกเลยนะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้ตัวละครฟรีๆแบบนี้ควรมาทำภารกิจเหล่านี้ทุกๆวันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆ แล้วก็ต้องบอกก่อนเลยว่ากิจกรรมการครบรอบ 3 ปีในตัวเกมเซิร์ฟเวอร์จีนยังไม่หมด เพราะว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้เขาจะมี skin ใหม่มาแจกให้กับเราอีก แล้วก็ยังมีกิจกรรมให้กับเราได้เล่นอีกเยอะแยะมากมาย ซึ่ง skin ใหม่ก็จะอยู่ในหน้านี้เลยนะคุณผู้ชมนั่นก็คือมีไซตามะ มีจีนอสมีโซนิกมีทัตสึมากิ แล้วก็เจ้าตัวฟูบุกิไอชุดว่ายน้ำชุดนี้บอกเลยว่าน่าจะแจกฟรีแน่นอน 100%เพราะว่าผมเห็นรายละเอียดกิจกรรมมาแล้ว เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าหากกิจกรรมมันเข้ามาเดี๋ยวผมจะรีบมา Review ให้เพื่อนๆทุกท่านได้รับชมกันอีกทีนึงว่าสรุปแล้วการครบรอบ 3 ปีในตัวเกมเซิร์ฟเวอร์จีนมีอะไรแจกบ้าง ส่วนเซิร์ฟเวอร์ SEA หรือเซิร์ฟเวอร์ไทยบ้านเราก็ยังไม่ต้องไปน้อยใจอะไรนะ เพราะผมเชื่อว่าเดี๋ยวยังไงของรางวัลเขาก็น่าจะทยอยทยอยมาแจกให้กับเพื่อนๆทุกๆท่าน อย่างเช่นตอนนี้วันที่ 15 ก็จะมีการเปิดตั๋วสุ่ม 20 ใบนั่นก็คือตั๋วดำเลือกได้ 1 ตัว ซึ่งไอการเปิดตั๋วสุ่มตรงนี้เราเองสามารถมาใช้ร่วมกับเจ้าตัวด้วง SSR บวกได้ใครที่อยากได้เจ้าตัวด้วง SSR บวกแบบ return ก็มาเปิดให้ครบ 120 ใบเราเองก็จะได้รับตัวเหล่านี้ฟรีไปอีก 1 ตัว ส่วนวันที่ 16 ถึง 30 ก็จะมี return ชุด costume ก็คือเติมเงินเหมือนเดิม แล้วก็ยังจะมีทรัพยากร rare หวังว่าในกระดานนั้นน่าจะมีตั๋วตรงนี้ให้เราได้สัก 1-2 ใบก็น่าจะดี เอาเป็นว่าไหนๆก็มาอยู่หน้าวงล้อแล้วขอกดสุ่มไปก่อนละกันนะจำนวน 3 ใบเพราะเห็นบางคนเขาได้ลูกแก้วมาแล้วด้วย คือดวงโคตรดี แต่ผมเนี่ยเปิดมายังไงก็ไม่น่าจะดีนะ3ใบแรกเกลือโคตรๆครับอ่ะจัดกันมาต่อครับอีก 3 ใบจังหวะนี้ยังไงดีฮะยังไงยังไงลูกแก้วเอ้ยไม่ออกเลยดันออกเศษอะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้เหลืออยู่ 2 ใบขอเป็นทีละ1ละกันนะลุ้นสักนิดนึงฮะยังไงดีจังหวะนี้หมุนไปลูกแก้วโอ้ยเกือบแล้วคุณผู้ชม
Okay.
อีกนิดเดียวเท่านั้นนะเมื่อกี้ใบสุดท้ายครับจังหวะนี้ลูกแก้วหน่อยไหมโอ้โหแม่งเลยไปไกลเลยรอบนี้โอเค สรุปเกลือนะ เอาเป็นว่าผู้เล่นท่านใดที่เป็นสายฟรีแนะนำให้ดองเพชรไปซื้อตั๋วดำไว้จะดีที่สุดส่วนใครที่อยากได้ King SSR บวกก็ปงๆกันไปนะ ไม่ต้องไปกระโตกกระตากโวยวายอะไรมากมาย เพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรใด ๆ เกี่ยวกับการฉลองครบรอบ 2 ปีในตัวเกมเซิร์ฟเวอร์ SEA ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ หรือถ้าใครอยากจะแสดงความยินดีเกี่ยวกับผู้เล่นเซิร์ฟเวอร์จีนก็สามารถคอมเมนต์มาได้เช่นเดียวกัน เพราะตอนนี้เซิร์ฟเวอร์จีนเขา top form จริงๆ ในเรื่องของการแจกของรางวัล ยังไงก่อนที่คลิปวิดีโอนี้จะจบลงกันไปก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้ กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน